เจอดราม่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเสนอศิลปินขายครีมแลกต่อสัญญาโดนจวกยับจนดราม่าจนชาวเน็ตวิจารณ์ว่าทำนาบนหลังคนเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเสนอศิลปินขายครีมแลกต่อสัญญาค่ายโดยชาวเน็ตจวกทำนาบนหลังคนหรือเปล่าชี้เอาเด็กมาฝึกเป็นนักร้องก็ควรจะดึงความสามารถของแต่ละคนออกมาไม่ใช่มัดรวมกัน
สำหรับใครที่ไม่ได้ดูไลฟ์ใน TikTok นะคะเจนนี่ขออนุญาตสรุปบันทึกการประชุมของศิลปินชายค่าย DM ณวันนี้นะคะ นั่นก็คือน้องๆทั้ง 8 คนเนาะซึ่งจะมีน้องเนี่ย5 คนที่สัญญาจะหมดภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ยกเว้นน้องโฟนน้องทนน้องพีทที่สัญญาต่ออีก 1 ปี ทีนี้เจนนี่สรุปก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำเพลงใหม่นะคะ ซึ่งจะทำรวมกัน 8 คนใน 1 เพลงเจนนี่จะลงทุนทั้งหมด 1 ล้านบาท เพื่อลงทุนให้โอกาสน้องๆอีก 1 ครั้ง ถ้ายอดวิวนะคะ ภายใน 2 เดือนก่อนสัญญาจะหมดเนี่ยคือเมษาและพฤษภาถึง 10 ล้านวิว เจนนี่จะต่อสัญญาทันที 1 ปีนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางสมมุติว่ายอดวิวมันยากมาก ตอนนี้เจนนี่เปิด แบรนด์ของตัวเองก็คือ DD เจนนี่เนาะ อันนี้เป็นโบนัสพิเศษ ถ้าน้องๆขายได้ 10,000 หลอดช่วยกันขายภายใน 2 เดือนนี้ต่อสัญญา 3 เดือน ถ้าขายได้20,000 หลอดต่อ 6 เดือน ถ้าขายได้ 100,000 หลอดต่อสัญญา 1 ปี และเจนนี่จะให้น้องๆออเดอร์ละ 50 บาท โดยที่น้องๆไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ จบการประชุม
ขยับตัวจะทำอะไรก็กลายเป็นประเด็นดราม่าสำหรับนักร้องลูกทุ่งสายอินดี้อย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตุโดยล่าสุดเจ้าตัวก็เจอกระแสดราม่าอีกระลอกหลังออกมาโพสต์คลิปสรุปการประชุมศิลปินชายค่ายได้หมดถ้าสดชื่นโดยเนื้อหาพูดถึงเรื่องสรุปสัญญาของศิลปินชาย 5 คนที่กำลังจะหมดลงภายในเดือนพฤษภาคมนี้ยกเว้นศิลปิน 3 คนที่ต่อสัญญาอีกปีทั้งนี้เจนนี่เผยว่าตนจะทำเพลงใหม่ซึ่งจะทำร่วมกัน 8 คนใน 1 เพลงโดยจะลงทุนทั้งหมด 1 ล้านบาทเพื่อให้โอกาสน้องๆอีก 1 ครั้งถ้ายอดวิวภายใน 2 เดือนก่อนหมดสัญญาคือเดือนเมษาถึงพฤษภาคมถึง 10 ล้านวิวเจนนี่จะต่อสัญญาทันที 1 ปีและอีก 1 ช่องทางสมมุติว่ายอดวิวมันยากมากตอนนี้เจนนี่เปิดแบรนด์ของตัวเองก็คือครีมถ้าน้องๆขายได้ 10,000 หลอดภายใน 2 เดือนนี้ตัดต่อสัญญาให้ 3 เดือนถ้าขายได้ 20,000 หลอดตัดต่อสัญญาให้ 6 เดือนถ้าขายได้ 100,000 หลอดต่อสัญญาให้ 1 ปีและจะให้น้องๆออเดอร์ละ 50 บาทโดยที่น้องๆไม่ต้องทำอะไรเลยงานนี้ชาวเน็ตก็ตั้งคำถามแบบนี้ทำนาบนหลังคนหรือเปล่าขายเสียงแต่จะมาให้ขายครีมมันใช่หรอ ชาวเน็ตหลายคนมองว่าเอาน้องๆมาฝึกเป็นนักร้องก็ควรจะดึงความสามารถของแต่ละคนออกมาปั้นเป็นคนๆไปไม่ใช่มามัดรวมกันแบบนี้พร้อมตั้งคำถามว่าสัญญาดังกล่าวนี้เหมือนทำนาบนหลังคนหรือเปล่ายอดวิวจะดีหรือไม่ดีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักร้องอย่างเดียวแต่มันขึ้นอยู่กับคนแต่งเพลงกับการโปรโมทและอะไรหลายอย่างว่าจะติดหูคนฟังหรือเปล่าน้องๆศิลปินมาขายเสียงแต่จะให้มาขายครีมด้วยรู้สึกงงมากบางก็มองว่าสัญญาดูแปลกๆไม่เคยเห็นค่ายเพลงอื่นเสนอแบบนี้ถ้าน้องๆทำตามข้อเสนอทั้งสองข้อไม่ได้ก็คงไม่ได้ต่อสัญญาใช่หรือไม่เพราะแต่ละเงื่อนไขยากเกินเจนนี่ตอบคำถามชาวเน็ตทำไมค่ายเพลงแล้วมาทำแบรนด์ขายของออนไลน์หลังจากที่โดนชาวเน็ตจวกเจนนี่ก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงผ่าน Facebook โดยระบุว่าพอทุกอย่างต้องใช้เงินการเลี้ยงดูน้องๆจำเป็นต้องมีค่ากินค่าใช้มีค่าใช้จ่ายในการลงทุนทำเพลงทำ MV และค่ายอื่นอีกมากมายทำค่ายเพลงซีซั่นนี้บอกทุกคนเสมอว่าไม่ต้องการทำกำไรขอแค่มีเงินมาหมุนทุนบ้างก็พอปีนี้ยอมรับว่าเจ็บหนักเพลงของค่ายทุกเพลงยอดวิวน้อยมากการทำผลงานให้ดังเหมือนเมื่อก่อนมันไม่ง่ายเลยเพราะฉะนั้นเจนนี่ต้องหาเงินจำนวนมากเพื่อมา support น้องๆให้ได้มีผลงานและมีประสบการณ์เพื่อนำไปใช้ในยามที่หมดสัญญาและอย่าลืมว่ามากกว่าศิลปินในค่ายเจนนี่ยังมีลูกมีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดูฉะนั้นเจนนี่จะมาร้องแค่งานคอนเสิร์ตงานร้องเพลงไม่ได้โลกเปลี่ยนไปแล้วการขายของออนไลน์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ใครก็สามารถทำได้ไม่ใช่แค่เจนนี่น้องๆเองก็เช่นกันวันหนึ่งถ้าไม่มีงานร้องเพลงก็ต้องรู้จักเอาตัวรอดการจะดังจะมีงานไม่ใช่เรื่องง่ายระยะเวลา1ปีไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าเปรียบกับศิลปินรุ่นพี่ยุคก่อนๆงานนี้ทางด้านสาวเจนนี่เนี่ยก็ได้ออกมาโต้กระแสดราม่าดังกล่าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะงานนี้อาจจะต้องมารอติดตามกันต่อไปว่าชาวเน็ตมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างและสาวเจนนี่จะมีการมาเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมยังไงทางเพจมาดามเม้าท์เนี่ยก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมและติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ